อันนี้ยำแหนมนะคะ ยำแหนมแล้วก็คุณลุงจะกินโจ๊กค่ะ คือหายเป็นโควิดหายแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ขนมอะไรนะ
น้ำผึ้ง
น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เออ มีกี่อย่างอะป๊า
มะพร้าว
อันนั้นมะพร้าวใช่ไหมไหนหยิบหยิบมาดูหน่อย ยำแหนมน่าทานมากเลยเพื่อนๆ แต่แม่จ๋าแสบคอกินไม่ได้ค่ะ
ลูกเกดใบเตย
นี่น่ากินมากเลย ขนมจะกินขนมค่ะ แล้วก็จะแย่งโจ๊กกินหน่อยหนึ่ง คุณลุงมาอาบน้ำเสร็จ ก็จะกินโจ๊กค่ะ คุณลุงไหนตักดูตับตับโจ๊กดิ อ่ะ เนี่ยเมื่อกี้เทลงไง <laughs> ก็เลยไม่ได้เนี่ย อืม โอเค มีไข่ด้วยใช่ไหม นี่น่ากินมากเลยป๊า อ่า คุณลุงเขาจะกินค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ มีคลิปสั้นๆมาลงให้ดูค่ะ ยังไม่ได้กินอะไรได้มากเท่าไหร่ <laughs> แต่หายแล้วนะคะ หายแล้ว ยังเหลือไอ เหลือไอ แล้วก็เวลาไอก็ปวดหัวนิดๆ แล้วเจ็บคอ เป็นไข้ก็หายแล้ว